ช่วง Hangout สนับสนุนโดย ผงปรุงรสตราฟ้าไทย เติมความสุขทุกความอร่อย มายาห้องอาหารอินเดีย โทร 026834888 กลับเข้ามาสู่ช่วง Hangout ค่ะ
จริงค่ะแอลลี่แล้วช่วงนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกก็จะมาเปิดครัวเคาะตะหลิวหิ้วกระทะมาโชว์เมนูเด็ดๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะแม่ แม่ยังไม่เคยทำเมนูเกาหลีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวแอลลี่จะกินอาหารเกาหลีแล้วกันค่ะ
แอลลี่อยากทานอาหารเกาหลีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะเพราะว่าส่วนประกอบที่แม่เตรียมไว้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเมนูอาหารเกาหลีอย่างที่แอลลี่อยากจะทานพอดีเลยล่ะค่ะ
เหรอคะ
เมนูวันนี้นะคะก็จะชื่อว่าอะไรคะ
หมูสรังเฮโยค่ะ
สรังเฮโยเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าสรังเฮโยนะคะ แปลว่าฉันรักคุณค่ะแปลว่าหมูฉันรักคุณ
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขอแนะนำส่วนประกอบที่เราจะมาทำเมนูวันนี้นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะเนื้อหมูนะคะ อันนี้กิมจินะคะ ต้นหอมแล้วก็น้ำมันค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะเอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ
ช่วย ใส่กิมจิลงไปเลยค่ะ
ใส่เลยนะคะ
ทั้งหมด
หมดถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะนี่
ถ้วยเลย
โอเคค่ะหลังจากที่แม่ผัดกิมจิจนแห้งแล้วนะคะแอลลี่เดี๋ยวแม่จะพักไว้ในกระทะก่อนนะคะคราวนี้เนี่ย
ค่ะ เราจะใส่หมูลงไปใช่ไหมคะ
เราจะมา ใช่แล้วค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะใส่หมูมานะคะเราจะต้องหมักหมูก่อนค่ะซึ่งแม่จะหมักด้วยผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมู โอเคค่ะแอลลี่เอาหมูเข้ามาใส่เลยค่ะแอลลี่คะปกติเนี่ยเวลาเราทำเมนูอื่นๆนะคะ
ค่ะ
เราจะเอาหมูลงก่อนใช่ป่ะแล้วค่อยใส่ผักแต่ว่าเมนูเนี้ยที่เราเอากิมจิมาผัดก่อนเนี่ยค่ะเพราะเราต้องการให้รสชาติของกิมจิเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อหมู
ใช่
โอเคค่ะนี่เดี๋ยวแม่จะใส่ผงปรุงรส ฟ้าไทยรสหมูเข้าไปอีกรอบนะคะแต่ว่าคราวนี้ไม่ต้องเยอะนิดหน่อยพอ
ค่อยๆโรยลงไปนะคะ
ใช่ค่ะใส่ไปตรงหมูค่ะ แล้วอันนี้นะคะเขาก็บอกว่าสามารถผัดทอดต้มหมักยำได้ในซองเดียวเลยค่ะลี่
เหรอคะ
ใช่แล้ว
เจ๋งเลยค่ะ
เจ๋งแล้วก่อนที่เราจะยกไปเสิร์ฟแล้วเราจะได้ชิมกันนะคะแอลลี่ แม่จะใส่ต้นหอมลงไปด้วยค่ะ
หนูขอโรยลงไปได้ไหมคะ
โอเคค่ะไม่ค่ะไม่หมดค่ะนิดหน่อยค่ะ หมูอะไรนะคะ
หมูสรังเฮโยค่ะ
แปลเป็นไทยว่า
หมูฉันรักคุณค่ะ
จะรู้ว่าเป็นอะไรอยากรู้ อยากจะถามอยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็น
เรียบร้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ต้องขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะหั่นหมูให้อลี่แล้วกันนะคะ เอาชิ้นเล็กๆก่อนเพราะว่าเผื่อจะเผ็ด
ลอง ขอลองชิมนะคะ ดูซิว่าได้กี่คะแนนถึงกี่คะแนนนะคะ อะไรอะไรก็ได้เต็ม10นะคะ
ชิมเลยค่ะ ใช่ค่ะ
10 เต็ม10ค่ะ
จริงป่ะ จริงป่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณผงปรุงรสตราฟ้าไทยรสหมูซองสีฟ้ามากๆเลยนะคะ ที่มาช่วยเติมความสุขทุกความอร่อยให้กับเมนูนี้ค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะเรียกว่าป้าป๋าน่าจะชอบมากๆเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้เขานะคะ
ไปสรังเฮโยป๊าป๋าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปเซรังเฮโย
ก่อนจะสรังเฮโยป๊าป๋าสรังเฮโยแอลลี่ก่อน ฉันรักคุณอย่างเงี้ยแหละ
วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแอลลี่ขี้สงสัยแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ วันอาทิตย์นะคะ 10:30 นทางททบ 5 นี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใน1อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะคะ ถ้าใครคิดถึงเรา2คนนะคะ ก็สามารถเข้าไปใน Facebook นะคะ ให้ไป search คำว่า
แอลลี่ขี้สงสัยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็สามารถส่งความคิดเห็นต่างๆ หรือว่าส่งคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านสงสัยนะคะ เข้ามา แล้วก็สามารถร่วมเล่นเกมกับเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะได้ของรางวัลของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์ตราฟ้าไทยนะคะ วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดี
อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรอยาก
สวัสดีค่
ค่ะ
รู้
ะ
อยากจะถามอยากจะ
พี่ปอยละ
มูสรังเฮโย
ถามเขาทำอย่างไรสงสัย
มูฉันรักคุณ
อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ
คุณผู้ชมค่ะแอลลี่ขอไปทานข้าว
ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้
ไป อ่ะทำไมมัน ต้องยังไงต่อรู้ไหม
ถูกแล้ว ไม่
ดูจะไม่ถึงเลย
แล้วจำได้หรือเปล่าว่าต้องพูดว่าอะไรอะ
จำได้
แหมเล่น
คุณลุง
นั่น
เป็นอะไรอยากรู้
นั่นไง
อยากจะถามเขาทำอย่างไรสงสัย
ตลอดอ่ะ
อยากจะลองอยากจะลองขอดูให้มันเข้าใจ ต้องไปหาต้องไปเห็นต้องทำให้เป็นให้รู้